วันนี้นะครับผมเดียวก็จะมาแนะนำแล้วกันนะครับ พี่ๆที่กำลัง เอ้ยอยากได้ Civic FC ไปขับนะครับพ่อเพราะว่าตอนนี้ราคา Civic FC มันก็เริ่มอ่าถูกขึ้นแล้วนะครับผมก็อันนี้คือข้อควรระวังนะครับผมในการใช้งานแล้วกันบางคนเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยชอบหมุนพวงมาลัยเร็วๆแล้วเวลาหมุนเร็วๆหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะได้ยินเสียงตึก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 ตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรโรคประจำตัวนะครับผมของ Honda Civic FC คือ หนึ่ง rack พวงมาลัยเพราะอะไร ผมไม่รู้ว่าตอนที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยเอ่อคนที่เขาดีไซน์ไอตัวพวงมาลัยขึ้นมาเนี่ยเขาไม่มีตัว support หรืออะไรหรือเปล่าอย่างแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยเวลาเขาหมุนเนี่ย พอเวลาใกล้จะชนอย่างนี้แล้วแบรนด์อื่นเขาจะดันกลับดันกลับ แต่ตัวเนี้ยไม่ดันมันก็เลยทำให้เวลาเราเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยเห็นไหม rack พวงมาลัยมันจะชนทุกคนเนี่ย rack พวงมาลัยมันจะชนปึกปักปึกปักมันจะทำให้ rack พวงมาลัยเนี่ยเกิดความเสียหายได้ง่ายและเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่อยากได้ Civic FC